สวัสดีตอนเย็นครับผมวันนี้ก็สองร้อยหนึ่งวันละมาเก็บไข่กันดีกว่าครับมาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟองครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจดแปดก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40, 40 41 42มืดหน่อยนะครับพอดีฟ้ามันคลึ้มๆก็เลยไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่43 44 45 46 47, 48, 49 50 51, 52, 53 54 55, 56, 57 58 59 60 61 62 63 64 65อ็บสอ 66, 67, 68 69, 70, 71 72, 73 74, 75, 76 77, 78, 79 80 81 8สิ81อ็ดแปดสิบอห้าโอเคครับวันนี้นี่8แปดสิบห้าฟองครับผมเอาไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมบ๊ายบายครับ